บทที่ 86 เพื่อนตัวน้อย โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี หมีน้อยน้ำตาลตัวนั้นน่าจะยาวราวๆ 70-80 เซนติเมตร มันแอบหลบอยู่หลังต้นไม้มองเครื่องขุดเงียบๆสงสัยว่ามันจะตามเสียงกระหึ่มของเครื่องขุดมา ชินซือโอสามารถสัมผัสได้ถึงพลังโพไซดอนอันคุ้นเคยจากตัวของมัน มันคงเป็นเจ้าหมีสีน้ำตาลน้อยจอมซื่อบื้อก่อนหน้านี้ ไม่ได้เจอเกือบเดือนมันโตขึ้นมากสูงขึ้น20กว่าเซนติเมตรจากที่สูงครึ่งเมตรโตจนถึง 70-80 เซนติเมตร เพียงแต่มันไม่ได้อ้วนท้วนเหมือนตอนเพิ่งเจอใหม่ๆดูผอมลงมามากผิวหนังและขนก็แห้งกว่าเดิมไม่น้อย บนตัวเต็มไปด้วยหญ้าและใบต้นสน และดูท่าทางเหนื่อยๆพอถูกชักชี้หมีสีน้ำตาลตัวน้อยก็ดูเหมือนจะยังไม่รู้ว่าถูกคนพบแล้ว ยังคงหมอบอยู่หลังต้นไม้แล้วโผล่หัวออกมามองข้างนอก มีแต่ชินซือโอที่รู้ว่าสิ่งที่หมีน้อยตัวนี้กำลังมองก็คือเขาเอง ตาสีดำของมันจ้องมาทางเขาอย่างพินิจพิเคราะห์เหมือนกำลังพยายามดูให้แน่ใจว่าเขาเป็นใคร หลังจากนั้นจิตสำนึกโพไซดอนก็แผ่ไปยังแม่น้ำที่อยู่ไม่ไกล ปลาวาคาซางิตัวหนึ่งกำลังกลืนกินหนอนน้ำ เขาวิ่งไปจับปลาวาคาซางิชูขึ้นบกไปมาแล้วพูดขึ้น ไงไอ้ตัวน้อยรอนี่อยู่ใช่ไหม ก่อนหน้านั้นชินซือโอก็ให้อาหารมันด้วยปลาวาคาซางิกับปลาล้ออบฟิช พอหมีน้อยสีน้ำตาลเห็นเงาร่างของชินซือโอที่คว้าปลาวาคาซางิในมือก็ตื่นเต้น มันปีนออกมาจากหลังต้นไม้ขาทั้งสี่วิ่งไปบนพื้นพลางร้อง อูอู มาหาชินซือโอ ชักกับซีมอนสเตอร์ต่างตกใจกันยกใหญ่ คนหนึ่งรีบลนลานกระโดดลงจากเครื่องขุด อีกคนก็ร้องตะโกน ตายซะเถอะเจ้าสัตว์ร้าย พลางพุ่งเข้าไปช่วยชินซือโอ ชินซือโอรู้ดีว่าจริงๆแล้วเจ้าหมีน้อยสีน้ำตาลตัวนี้ขี้กลัวมาก เขานึกว่าชากับซีมอนสเตอร์จะทำให้มันตกใจหนีไป ที่ไหนได้เจ้านี่ไม่สนใจอะไรวิ่งมุ่งมาทางชินซือโอแย่งเอาปลาวาคาซางิได้ก็นั่งลงพื้นแล้วก้มหน้าก้มตากินแจ๊บแจ๊บ ชินซือโอโบกมือเป็นสัญญาณให้ชากับซีมอนสเตอร์ถอยไป ทั้งสองเห็นหมีน้อยหมอบอยู่ข้างชินซือโอโดยไม่มีท่าทีทำร้ายแต่อย่างใดแล้วเอาแต่ฉีกกินปลาวาคาซางิก็งงเป็นไก่ตาแตก เออบักค่อยๆจำเจ้าตัวน้อยได้จึงเอ่ยถาม นี่คือหมีที่เจอคราวที่แล้ว ชินซือโอพยักหน้าแล้วพูดยิ้มยิ้ม ใช่มันนี่แหละเมื่อก่อนเวลาผมไปวิ่งตอนเช้าแล้วก็ให้อาหารมันอีกหลายครั้งเลยสนิทกัน คราวที่แล้วที่กลับบ้านชินซือโอกับหมีน้อยขาดการติดต่อกัน หลายครั้งเวลาที่จิตสำนึกโพไซดอนไปถึงบ่อน้ำตกก็ไม่เคยเจอหมีน้อย ตอนหลังเขาก็มาพื้นที่ประมงเพื่อพักร้อนเป็นเพื่อนวินนี่เลยไม่มีเวลามาหาหมีน้อย แบบนี้ไปเรื่อยๆใจก็เลยเลิกคิด นึกไม่ถึงว่าวันนี้จะมาเจอกัน ไม่สิควรจะบอกว่าหมีน้อยมาหาถึงที่ พอกินปลาวาคาซางิเสร็จหมีน้อยก็เลียฝ่ามือแล้วเงยหน้าขึ้นมองชินซือโอด้วยท่าทีโก๊ะ จากนั้นก็กอดขาเขาแล้วเขย่าอย่างออดอ้อน แม้จะสูงแค่ 70-80 เซนติเมตร แต่เรี่ยวแรงของหมีมันขนาดไหนละ ชินซือโอโดนเขย่าอย่างกับต้นหลิวท่ามกลางสายลม ชากับซีมอนสเตอร์มองดูอย่างหวาดเสียว กลัวว่าจู่ๆเจ้าหมีน้อยจะลุกขึ้นมาฉีกชินซือโอเป็นสองท่อน ดีที่พวกเขากลัวไปเองชินสือโอพาหมีน้อยไปริมแม่น้ำแล้วจับปลาอีกตัวยื่นให้ มันสงบลงทันทีแล้วนั่งแทะปลากินแจ๊บๆอย่างเรียบร้อยอยู่ข้างๆบอสบอสนี่อัศจรรย์จริงๆผมอยู่เกาะแฟร์เวลมา40กว่าปี ยังไม่เคยเห็นใครเข้ากับหมีกอริสลีได้ดีเลย ชาร์คพูดด้วยความนับถือ ชินสือโออึ้งไปแล้วเอ่ยถามหมีกอริสลีเหรอนี่หมีสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ ตอนที่ฉันเพิ่งเจอมันขนมันเป็นสีน้ำตาล ฟังจบชาร์กและซีมอนสเตอร์ต่างหัวเราะออกมา ชาร์กเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดขึ้นหมีกอริสลีก็คือหมีสีน้ำตาลอย่างน้อยที่นี่เราก็เรียกเหมือนกัน ในหนังสือบอกไว้ว่าหมีกอริสลีก็คือตระกูลย่อยของหมีสีน้ำตาล พวกมันยังไม่เหมือนกันอีกเหรอ พอชาร์กเข้ามาใกล้หมีน้อยก็ไม่กินต่อแล้วมันเอาปลาที่กินเหลือครึ่งหนึ่งยัดไปใต้ก้นแล้วยืนขึ้นเงยหน้าขึ้นสูงก่อนเริ่มแยกเขี้ยวคำรามโฮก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  ชาร์กได้แต่รีบถอยหลังไปจน10กว่าเมตรหมีน้อยถึงสงบลงแล้วนั่งบนพื้นคว้าเอาปลาครึ่งตัวนั้นจากใต้ก้นขึ้นมายัดเข้าปากกินต่อ หมีก็คือหมีต่อให้ยังเล็กก็ตามเมื่อกี้ที่มันคำรามชินสือโอที่อยู่ข้างๆยังแอบตกใจจนกล้ามเนื้อบนน่องเกร็งขึ้นมานี่เป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายคนปฏิกิริยาธรรมชาติขององค์การเจอสัตว์ป่าที่ออกอาการแข็งกร้าว ชักกลับไม่ได้ใส่ใจเขาพูดต่อพร้อมรอยยิ้มด้วยสีหน้าปกตินี่คือหมีโคดิแอคสีน้ำตาลคงจะลงมาจากบนภูเขาทางที่ดีเราควรจัดการมันตั้งแต่ตอนนี้เจ้านี่โตไปสูงได้ถึง3 เมตรหนักได้ถึง600 กิโลกรัม ถึงตอนนั้นมันจะจัดการยากกว่าพวกหมูป่ากวางมูสอีกเยอะ จัดการมัน ชินสือโอรู้สึกว่าแบบนั้นโหดร้ายเกินไปถึงเขาจะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับหมีน้อยมากนักแต่เขาก็เคยเจอแต่ด้านน่ารักเดียงสาเมื่อกี้ต่อให้คำรามใส่ชักมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีแค่จะทำให้ชักตกใจเท่านั้นเอง ตอนที่เพิ่งเจอหมีน้อยขู่คนไม่เป็นด้วยซ้ำตอนนี้คำรามใส่คนเป็นก็คงจะเรียนรู้เองมาจากชีวิตในป่าช่วงก่อนหน้า ปลาวาคาซางิล้วนขนาดค่อนข้างเล็กกินไป2ตัวหมีน้อยก็ยังไม่อิ่มและเจ้านี่หิวจัดอย่างเห็นได้ชัดชินสือโอเห็นปลาไพ่จุดขาวยาว40กว่าเซนติเมตรที่ต้นน้ำปากอ่าวจึงวิ่งไปใช้ไม้เคาะให้มันมึนแล้วจับขึ้นมา หมีน้อยเห็นปลาไพ่จุดขาวตัวโตก็ดีใจรับปลามากัดแบ่งออกมาคำหนึ่งแล้วใช้อุ้งมือสีดำยื่นให้ชินสือโอส่วนตัวเองก็กินปลาส่วนบนแล้วเคี้ยวแจ๊บแจ๊บ บอสเทคนิคจับปลายอดเลย ซีมอนสเตอร์ร้องตะโกนเสียงดังผมยังคิดว่าอยากจะสอนบอสจับปลาในแม่น้ำเสียหน่อยแต่ดูท่าบอสจะถนัดเรื่องนี้แล้ววะนะ พอได้ยินแบบนั้นชินสือโอถึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองคิดแต่จะรีบจับปลาจนเกือบหลุดเรื่องที่จิตสำนึกโพไซดอนสามารถควบคุมปลาได้ยังดีที่ครั้งนี้เขารู้สึกว่าปลาไพ่ตัวนั้นค่อนข้างใหญ่เลยกลัวว่าพอขึ้นบกหมีน้อยจะเอาไม่อยู่เขาจึงถือโอกาสเอาไม้ไปเคาะให้มันมึนด้วยเลย พอกินปลาไพ่จุดขาวตัวนั้นหมีน้อยถึงสงบ ปฏิกิริยาหลังกินอิ่มของมันตลกมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเรอ เอิกเอิกออกมาเหมือนคนหัวกลมมนพยักหน้าไปมาราวเด็กน้อย ให้อาหารหมีน้อยจนอิ่มชินสือโอก็โบกมือให้มันแล้วพูดยิ้มยิ้มบายตัวน้อยกลับขึ้นเขาไปเถอะ หมีน้อยลุกขึ้นมายืนแอ่นก้นข้างเขา และเงยหน้ามองอย่างเดียงสาชินสือโอโบกไม้โบกมือไม่หยุดแต่มันก็ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย แต่พอชินสือโอเดินจากไปมันก็รีบเดินตามทันที เฮ้บอสเจ้านี่มันติดบอสแล้วฮ่าฮ่าซีมอนสเตอร์หัวเราะออกมา ชากลับส่ายหน้าอย่างแปลกใจแล้วพูดขึ้น แปลกจริงๆเลยหมีสีน้ำตาลจะติดคนได้ไง ชินสือโอรู้สาเหตุดีเป็นเพราะจิตสำนึกโพไซดอนสัตว์ที่ได้รับพลังโพไซดอนจะเกิดอาการผูกพันรักใคร่เขา ยิ่งใกล้พลังยังสามารถเพิ่มสูงได้ด้วย อย่างบอลหิมะและหูจือเป้าจือ หมีน้อยเชื่องมากต่อหน้าเขาขอแค่ชินสือโอไม่ขยับมันก็จะนั่งดีๆ พอชินสือโอขยับมันก็จะลุกตามต้อยๆไปทันที ถ้าชินสือโอผลักมันหรือยื่นมือบอกให้มันไป หมีน้อยยังส่งเสียงอย่างหงอยๆด้วย คราวนี้เออบักเองก็รู้สึกว่าแปลก เขาขมวดคิ้วก่อนจะเอ่ยปาก หมีโคดิแอคสีน้ำตาลมีความสันโดษสูง ถ้าหาอาหารกินเองเป็นมันก็จะไปจากพ่อแม่ มีแค่ตอนผสมพันธุ์ถึงจะไปหาพวกเดียวกัน ไอ้เจ้านี่ทำไมถึงติดนายขนาดนี้ เห็นได้ชัดมากว่าบอสเป็นพ่อแม่ที่หาอาหารให้มัน สงสัยมันจะหาอาหารเองลำบากในป่า บอสก็บอกว่าก่อนหน้านี้ป้อนอาหารมันตลอดไม่ใช่เหรอ ชาร์กพูดยิ้มยิ้ม ชาร์กพูดไปงั้นๆแต่ชินซือโอกลับฉุกคิดซึ่งคิดคิดดูแล้วอาจเป็นสาเหตุนั้นจริงๆก็ได้ ก่อนที่จะกลับไปเยี่ยมบ้านชินซือโอว่าจะไปจับปลาริมบ่อน้ำตกมาป้อนหมีน้อย หลังจากนั้นก็กลับบ้านมาจนวันนี้เขาก็ไม่ได้ไปป้อนมันอีก สงสัยหมีน้อยปกติต้องหาอาหารเอง คงจะลำบากมาไม่น้อยและพบว่าอยู่กับเขาสบายกว่า พอวันนี้เจอเขาหมีน้อยก็ไม่ยอมปล่อยไป มันพบว่าชินซือโอไม่ทำร้ายมันแล้วยังให้อาหารมันด้วย แล้วว่าจะไปทำไมละ ชินซือโอลูบหัวหมีน้อยมันแลบลิ้นออกมาเลียมือเขาทันใด แต่ว่าบนลิ้นของหมีมีหนามอยู่แม้ว่าหมีน้อยจะเก็บหนามแล้วแต่พอเลียลงบนผิวของชินซือโอก็ยังรู้สึกขรุขระอยู่ดี แต่ชินซือโอต้องทำงานเลยให้มันนั่งข้างๆเขาถือเสียมคอยเก็บกวาดร่องน้ำตามหลังเครื่องขุด ใครจะคิดว่าพอเขาเพิ่งลุกไปหมีน้อยก็ตามมา เห็นชินซือโอถือเสียมขุดร่องน้ำ มันก็ยื่นอุ้งมือออกมาลองหัดขุดดินอย่างฉลาดเฉลียว โหทำไมจู่ๆเจ้านี่ฉลาดขนาดนี้ ชินซือโอเองก็แปลกใจเขาจำได้ว่าจากที่เจอก่อนหน้าเจ้าหมีน้อยมันโง่และซื่อบื้อมากนี่นา ดูท่ามันจะอยากไปอยู่กับคุณด้วยจริงๆ ชักพูดขึ้น แต่นี่ไม่ดีเท่าไรนี่คือหมีโคดิแอคสีน้ำตาลโตเต็มวัยสูงได้ถึง3 เมตรมื้อหนึ่งกินปลาได้50 กิโลกรัม เรื่องกินชินซือโอไม่กังวลเขาเปิดฟาร์มปลาหมีสีน้ำตาลนี่จะกินเยอะได้ถึงขั้นเขาล้มละลายเลยเหรอ ที่เขากลัวคือเก็บเจ้าหมีน้อยนี่มาเลี้ยงแล้วพอโตขึ้นจะไปทำร้ายใครเข้า พอเห็นชินซือโอหยุดหมีน้อยก็หยุดตามคราวนี้มันเดินมาข้างตัวเขาแล้วคล้องแขน จากนั้นก็หงายท้องในร่องน้ำเผยให้เห็นท้องนุ่มนิ่ม ชินซือโอใจอ่อนขึ้นมาทันทีเขารู้ว่าสำหรับสัตว์ป่าหมายถึงอะไร หมีน้อยกำลังสื่อว่ามันภักดีต่อเขา ท้องของสัตว์ป่านั้นสำคัญมากพวกมันจะเผยท้องออกมาแค่กับเพื่อนที่เชื่อใจที่สุดเท่านั้น เวลาอื่นต่อให้จักจี้ก็จะปกป้องท้องเอาไว้